อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะจะพามาที่ร้านอาหารสเปนต้องขอบอกเลยว่า อันนี้เป็นอาหารสเปนที่เราชื่นชอบเลยนะคะ ที่ Casa Teo Bangkok สุขุมวิท 69 71 เพราะเมนูแต่ละอย่างเนี่ย selection of จาวามองขาแฮมสเปน ซึ่งเขาเรียกว่า Iberico Cold Cut นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยอะไร ข้าวปายา grilled baby squid เสร็จปั๊บ lamb ขาแกะที่นี่ครบเครื่องอร่อยเลิศ เรามาคุยกับผู้ดูแลร้าน รู้จักลูกค้าเป็นอย่างดี คุณจรุนลักษณ์ดวงแก้ว สวัสดีค่ะส้ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ส้มจาก Casa Teo Bangkok ลูกค้าเข้ามาปั๊บจานแรกที่ต้องสั่งเพราะมันพิเศษมากๆ Casa Teo Bangkok คืออะไรจ๊ะ
Jamón Ibérico cold cut ค่ะ จะมี bellota นะคะ
ที่คะมีอะไรมั่ง
salchichón นะคะ เป็นหมูที่มากับสมุนไพรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็น chorizo หมูผสมปาปริก้านะคะ ตัวนี้ค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็ทานกับชีส
ต่อไป Manchego cheese ค่ะ ตัวนี้ตัวเด่นที่ร้านของเราค่ะ
เด่นเลยนะคะ อร่อยเลย
ทานด้วยแตงกวาดองค่ะ
ทุกโต๊ะมาต้องสั่งนะจ๊ะ
สั่งค่ะ ต่อไปจะเป็น baby squid นะคะ เป็นปลาหมึกนำเข้านะคะ ที่ grill ด้วย olive oil นะคะ
ค่ะ
ตามด้วยเลมอนย่างนะคะ ส่วนซอสจะเป็น
ค่ะ
olive oil กับเลมอนค่ะ
นี่อันนี้สดชื่นเลยนะ olive oil น้ำมันมะกอกกับเลมอนย่าง แล้วก็จะออกมาหอมมากเลย squid ตัวนี้มาถึงตัวพริกกันหน่อยสิจ๊ะ
Green pepper padrón นะคะ เป็นพริกสเปนนำเข้าค่ะ
เป็นไงคะ
ตัวนี้จะกรอบหอมมันค่ะ
ใช่ กรอบหอมมัน
grill ด้วย olive oil แล้วก็โรยด้วยเกลือสเปนค่ะ
ตามมาเลย อันนี้เป็น main course ของคุณเลยนะจ๊ะ
ค่ะ lamb ตัวนี้เป็น lamb นำเข้านะคะ grill ด้วยสมุนไพรของสเปนนะคะ มีปาปริก้านำมีโรสแมรี่นะคะ ข้างล่างจะเป็น mashed potato และ ratatouille ค่ะ เป็นสูตรจากร้านโดยตรงค่ะ
ค่ะ โอเคแล้วน้ำซอสล่ะคะ
น้ำซอสเป็นกีวีซอสค่ะ
อันนี้แบบสูตร original ของสเปนเลย แน่นอนมาถึงร้านสเปน ต้องสั่งข้าวปายา
เป็นข้าวริซอตโต้นำเข้าจากสเปนนะคะ ผัดด้วยซอสปาย่านะคะ แล้วก็จะเป็นซีฟู้ด
ค่ะ
จะมีกุ้ง มีปลาหมึก มีหอยคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเคี่ยวด้วยน้ำซุปนะคะ
ค่ะ
จนได้ที่
อันนี้เป็น original ที่ทุกโต๊ะมาต้องสั่งเลยค่ะ จริงๆ ของทานเล่นมีมากมายนะคะ แต่วันนี้เนี่ยขอแนะนำเพียงเท่านี้สำหรับผู้ที่เคยไปประเทศสเปน คุณเห็นอะไร คุณเคยชิมอะไร Casa Teo Bangkok มีให้คุณได้เลือกได้ชิมแบบนั้นเลยนะคะ เปิดกี่โมงจ๊ะ
เปิด 11 โมงครึ่งถึง 23 นาฬิกาค่ะ
หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับอาหารสเปนที่ Casa Teo Bangkok สุขุมวิท 69 กับ 71 เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Casa Teo Bangkok ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทระหว่างซอยสุขุมวิท 69 กับ 71 ภายในโครงการ W District ชั้นล่าง คอนโดสกายวอล์กโปรแรง อร่อยเลิศกับ AIS
วันนี้สุดพิเศษเลยนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบอาหารสเปน วันนี้ทาง Casa Teo Bangkok ของเรา มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก AIS มังคาส้ม
สำหรับลูกค้า AIS รับส่วนลดค่าอาหาร 10% เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านหรือสั่งกลับบ้าน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 กันยา 2566ค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่างผิงฉังต้องกินค่ะ